เอาล่ะถึงเวลาที่เราต้องทำบ้านทำเมืองกันแล้วสินะ
มึง save เลยใช่ไหม
save แล้วครับผม save หมดแล้วค่ะ
ไม่ตาแห้งเราจะหมดแล้ว
คือเราจะออกล่าหรือเราจะ ทำบ้านกันก่อนครับ
ทำบ้านก็ได้นะเพราะว่าแบบไอ้เหี้ย
ฟิล์ม
มึงไปทำที่ที่ดักกระต่ายไว้หลังบ้านไป อันไหนมันเป็นที่ดักกระต่ายวะ
ไม่เห็นฝนตกเหรอ
แต่มันฆ่ากระต่ายยังไงอะ
หน้าต่างมันต้องหยิบมันออกมาก่อนใช่หรือเปล่าวะแล้วก็ หยิบมา
ฮะ
กระต่ายหลุด
ไม่ใช่ กูดูเบอร์มันอยู่ นี่ปะใช่นี่ปะ
ย่างแม่งเลยไหม
เออแต่เด็กกูก็อยากลองอยู่
ไอ้ยี่มันดู กูดูทรมานสัตว์
อ่ะ ไม่ใช่มันมันให้เลี้ยงเหรอวะไอ้สัตว์
ยิงกระต่ายตาย เออมันให้ไม่ใช่ให้เลี้ยง
เออพี่บี
ไม่เอาไม่เลี้ยง อุ้ย
งั้นก็อย่างเงี้ยลองมา มา เอา เอา
กระต่ายหลุดกระต่ายหลุด กระต่ายหลุด ไอ้ฟิล์มเราเรานอนนี่เรา เรานอนข้ามตอนกลางคืนหรือเราเชื่อชิบหายแล้ว เรานอนมามาเพื่อกลางคืนกันเราต้องนอนอีกเข้าใจป่ะ เราต้องกลับไปนอน เรานอนผิดเวลา
เว้ยเถอะ โอ้โหเหลือครึ่งหนึ่งเอ้ยไป
โอ้โหไอ้เย้ยอะไรกับเนี่ย โอเคงั้นก็อยู่อย่างนี้ไปก่อนนะกันเนาะ เออ
มาตัดตอนกลางคืนนี่
เออ
ได้ปะ
มันเป็นพันหมอเหรอ What
เออ อะไร
What
อะไร
ไฟแช็กล่องหนนี่อ่ะ
อะไร ไปดูไอ้ตรงนั้นปะ กระต่ายว่าไงที่ดักกระต่ายไปหาวางที่ดักกระต่ายไว้ปะ เดี๋ยวกูพามไปเองไปสองคนเนี่ยปะ
มีไม้ติ๊กไหมล่ะเออไม้ติ๊กจากฟาร์มก็ได้นี่ มีเยอะเลยเนี่ย เอา
คือกูเป็นคนเอาไปไว้ด้วยกับของไอ้นัทด้วยรวมกัน
ไม่จะวางนี่ไงที่ดักกระต่ายเอาที่กับกระต่ายของเราอยู่ไหนวะ
ดูดิ มีไหม อ่ะ
ตอนกลางคืนอ่ะมัน ไม่ค่อยเห็นอะไรอ่ะ
อืม
ถ้ามีไฟฉายนะ
เราส่ง เราส่งควรทำทางไหม
นี่ไงที่ดักกระต่าย
ได้ปะ โอ้โหสัตว์
ไม่ได้ไม่ได้รีเลย
เออกำลังรีเวนเลย
ยังไม่ได้ reset ละ
สร้างสร้างสร้างเพิ่ม
เอาไหนดีล่ะ
อืม อืม
ถ้าตรงไหนที่กระต่ายมันชุกชุมครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านสัตว์นะฮะ
อืม อืมตอนกลางคืนกูมองไม่เห็นนี่เลย ประมาณตรงนี้ไหม อืม
ตรงไหนครับตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ได้เลยครับผมผมจะทำการวางไซต์งานก่อสร้าง
ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยตรงนี้น่าจะดีอ่ะ
ตรงโค้งนี้ใช่ปะ อี หันหน้าไปทางไหนครับ
ทางไหนก็ได้อะมันดักได้ก็พอละ
นี่แล้วกัน
มันใช้กี่อันนะ
อ้าว สามสิบเอ็ด
อืม
ขาดอีกขาดอีกสิบหกอัน
ไปเอาตรงนู่นเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ต้องกลับบ้านไปเอา
สุดเลยนะ
โอ้ย
แหมเอาไปหมดเลยก็ได้มั้งเถอะ
ของเต็มแล้ว เอ้ามึงไม่วิ่งเข้าไปละ
เอา
ไม่กระดักแล้วมันเลี้ยวหนีเลยกระต่ายไม่ฉลาดไปแล้ว
อืมอืม พอก่อนไอ้เหี้ย อะไรทำดีอ่ะตอนกลางคืน
นอนไง
อืม เลย
ที่พวกเราเลือกบ้านกันอยู่ตรงริมน้ำตกเนี่ยเพราะว่า
ฮะ
เพราะว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะได้มีน้ำใช้ใช่ปะ เออ
ใช่ใช่ใช่ก็อย่างนั้นแหละที่จริงกูเอาวิวไอ้เหี้ย
ตามหลักความเป็นจริงเราต้องหาแหล่งน้ำไว้ก่อนไม่ใช่เหรอวะ
อืม
แต่นี้มันได้ทั้งวิวมันได้ทั้งแหล่งน้ำด้วยนะครับเราจึงเลือกตรงนี้เพื่อเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะฮะ
ใช่ ข้างหน้าคือเหวครับมันคือวิวของเราเอง ยังไม่เต็มใช่ไหมนั่นไงว่า
ไอ้เหี้ยยังไม่ถึงครึ่งเลย
ลูด แน่ไข่ไหม
อยากได้เชือกจัง
เพื่อน ตัดไม้ไหมเพื่อนตัดไม้ไหม เชือกกูมีสองเส้น
เรา ไอ้เหี้ยกูมีเท่าไหร่เนี่ย
มีสองเส้น
กูมีสี่เส้นเลยอะ
สอง เออนั่นเดียวเฮียถ้าแบบไออันเก่าก็ยังเหลือนะไอเฮียแบบมีสามสิบสี่สิบอันน่ะ ครับได้อย่างเยอะ
ฟืนไม่มีเลย
ไม่ โคตรเสียดายเลยเอ้ยเอ้ยมีน้ำแสดงว่าฝนตก
ใช่ฝนมันตกเอ้ามึงไม่กรอกน้ำไว้นั่นน่ะ
แบบ
อ๋อเออมึงไอ้นี่ไม่มีนี่หว่าที่กรอกน้ำมึงไม่มีหรอ
ใช่ไม่มีเฮียอะไรแล้ว
ต่อไปต้องตัดต้นไม้ไม่ใช่ดิต้องไปเก็บแล้วก็มาพัฒนาบ้านต่อ น้ำหมดซะด้วย ไม่เติมน้ำ ขอบคุณครับ กินน้ำกินข้าวกินน้ำให้ ให้อิ่มนะ แล้วทีนี้เราก็จะไปฟาร์มของ น่าเสร็จไปเก็บของเฮ้ย ไม่รู้ว่าไป เก็บไม้ต่อแล้วหน้าที่กูมีแค่นี้
ที่โคนวะ
มันเก็บได้เหรอวะ ห้าตัวมันเก็บได้
อืม
น่าจะเป็นเพราะกูใส่เกราะด้วยวะใส่หนัง
หนังเหี้ย
เออ
เนื้อตากฝนเนื้อเน่ามัน ไม่เน่าหรอก เทปมันอยู่แถวไหนเติ้ลของมึงอะ
ไม่รู้อ่ะ ลองไปแถวเครื่องบินไหมล่ะ
อืม
ไอ้ตรงที่เครื่องบินเราตกอ่ะ
นั่นเลย ต้องหาไม้ติ๊กเพิ่มเยอะเลยอะ อ้าว
น่าจะทางเครื่องบินน่าจะเยอะแถมคนป่าด้วย
<laughs> กูว่าเยอะตัดเลยเราจะกลับถึงบ้านไหมก่อนอะ
มันไม่น่าถึงได้แคมป์นะถ้าเกิดว่าเราสำรวจก็น่าจะได้แคมป์
เสียงไม้เหี้ยอะไรมันเหมือนจะหักวะ
แหกงอก
เสียงแอลกักกักแกกแกกเออ
งอกแงก ไม่เป็นไรถ้ามันจะหักใช่ไหมไว้ใจผมได้เลย
ทำไมครับ
กูจะตัดให้มันหักเหมือนเดิม
เกีย
ตกคลอ
เหมือนไม้แม่งจะหัก ไว้เถอะ กูบอกเลยนะถ้าหักวันนี้กูไม่มีที่อยู่แน่
เนี่ยมันพังบ้านหมดเลยแล้วเว้ยถ้ามันหักอ่ะ
ๆเออ
ตอนนี้เราอยู่ในป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยกิ่งไม้และธรรมชาติล้อมล้อม แล้วก็มีกวางหลายๆตัว
หายไปหมดแล้วหายไปหมดแล้วหายไปหมดแล้วไง
อะไรวะ อะไรวะ
ไม่หมายถึงต้นไม้
ไม่ ประเด็นคือแบบ มันก็หายไปส่วนหนึ่ง
เอาไม่ใช่
มันหายไปหนึ่งส่วนสิบอ่ะเออ
อ๋อ
ไม่ได้มีคนตัดนะน่าจะเป็นแบบรอยเครื่องบินตกอ่ะมันเลยหัก แล้วพวกเรา พวกเราไม่ได้ตัดใช่ไหมเออมันเป็นรอยเครื่องบินตกแล้ววิ่งเก็บฟืนเอาวิ่งเก็บทำไม้เอา
อ่ะ อุ๊ย ตอแหลยิบหายเลยเด็ก
เอาฟืนเอ้ยเอา ขอนไม้มาเก็บครับ เอ้าเต็มทุกอย่าง ไม่ ขาดอีกกี่อันอ่ะ ขาดอีกก็เยอะอยู่อะ เนี่ยตรงนั้นต้องใช้ไม้เปล่า
อืม
ข้างบนต้องใช้ไม้เปล่า
ข้างบนอ่ะ
เออ
ใช่
ทราบเอาไม้ไปส่ง
อืม วัดทำไมมันกด E แล้วมันไม่วางให้กูวะแต่
ไม่รู้ บั๊กเหรอ
เออบ้าเยี่ยวอะ เอาเกียร์น่ะมึงเอาเกียร์น่ะ
เอามาส่งแล้วครับ
เออเลย
มันเป็นระบบ
เป็นระบบก็ชิบหายเลย เอฟ พี เอส กูยังไม่จริงจังเท่านี้เลย
เออ ไอเกมยิงไม่จริงจังเท่านี้เลยนะไอ้เหี้ย ไอเกมสร้างบ้านนี่มันเป็นอะไรขนาดนี้
เออ
เฮ้ย น้องตัวเฮ้ย ตัวเฮ่
ไอ้เหี้ยอ้าวกูนึกว่าน้องเต่าไอ้เหี้ย
ตัวเฮ่มาสองตัวเลย นี่โคตรแม่น ไม่แม่นจัดเลยอ่ะ
เออ
นี่ใครเล่นเนี่ยกูหรือเปล่า
ไม่ ไม่ใช่มึง
คนไม่ใช่คนไม่ใช่คน
โอ้เด็ดอีกแล้วแหละ
เก็บน้องตัวเฮ่มากินดีกว่า มาตักไว้ ตักไปกินกาเลยแบบ เอ้ยทำไมอยู่กับพื้นมันตัวใหญ่พอไปตากมันตัวน้อย
เออนั่นดิใช่ไหม
เออ
หรือหนังมันหนาตัดเลยวะไอ้เหี้ย คือมึงก็ดูในกระเป๋าไอ้เหี้ยแม่งเนื้อแม่งหด
เออนั่นดิกูไม่ใช่มันหดตั้งแต่อยู่ในกระเป๋า
เออ นั่นดิ
กระดูกกระดูกอะไรมันต้องมีโครงมีแข็งอะไรกันบ้าง พี่ฟิล์ม
ฮะ
ญาติอะไรใช่
อะไรวะ
กบเป่าไม้
ผมบอกไม้ กลมบอกไม้แบบลูกพี่ใหญ่หรือลูกพี่เล็ก
ลูกพี่เล็กนายนายเออลูกพี่ไอ้กระลอกไอ้
เส้นเล็กไม่ใช่เส้นใหญ่หรอปะ
เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้โหไม่ใช่แล้วไอ้ฟิล์ม
อะไรนะ
เส้นใหญ่มาสัส เส้นใหญ่ไอ้เหี้ยเส้นใหญ่มาตัวเดียว
โอ้โห เฉพาะเส้นใหญ่ใช่ไหม
มีมีเส้นเล็กมา โอ้ย รอบนี้พวกกรมป่าไม้แม่งเอาผอมาด้วยวะไอ้เหี้ยเอาผู้อำนวยการมาด้วย
โอ้ย โอ้ยเด้อ
กูตัดไม้ทำลายป่าไปแล้วฟิล์ม
เออ กูเตรียมมาละ
เฮ้ย เอาเอามึงนี่หว่า ที่ยืนบนป่า
อันนี้อยู่ไหน <laughs> ตกใจ
ตัวเทาๆกูในตัวนั่นน่ะ แต่จะเล่นน่ะจะเล่นจะเล่นกับมันเหรอเออไหนๆก็ฟาร์มของมาเยอะแล้ว
เออเล่นกันมา จะฟาร์มกะโหลกมันไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอไปกินยากินของก่อน
หึ โอเคได้
เอา stamina ให้แบบพร้อมบวกอะ
อยากได้แล้ว
แนะนำ คว้างคว้างใส่เหี้ยนั่นน่ะประมาณสักสองสามขวด
เออ
แล้วค่อยวิ่งเข้าไปตี มันจะตายง่ายเลยเว้ย พวกเหี้ยนี่มันแพ้ ก็ไอ้เครื่องดื่มชูกำลังอ่ะมันน่าจะเพิ่ม stamina เราเยอะ
นี่ไง ลูกดอกทุบไฟแล้วบอกว่าเนี่ย
ใช่เหรอ
เออมันมีขวดแอลกอฮอล์ผ้าแล้วก็ลูกดอกอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
ไหนวะ
ลองดูดิ
เออว่ะเหี้ยแล้วกูมีผ้าด้วยไหนแอลกอฮอล์เฮ้ยได้แล้ววะ
ใช่ไหม ก็ว่าแล้ว
ไหนกูลองมายิงดิเป็นไงวะ
เออใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
ไม่อยากลองไง
เฮ้ยคนป่าติดไฟเอ้ยยิงยิงไอ้เหี้ยตัวใหญ่ โอ้โห
นี่
ไม่ต้องใช้แล้วมั้งวอลตอกไอ้
อ๋อนี่มัน มันต้องจุดอย่างนี้ก่อน
อืม
ไหนลองยิงยิงไปตรงไหนดีวะ
ไม่ ไม่ต้องใช้อะมอเตอร์ตอกไอ้เหี้ย อย่าลืมนะเว้ยเกมนี้ไฟไม่ลุกลามนะเว้ย
อ้าวแล้วเก็บมาใหม่ได้ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว ถ้าตัวมันมัน
จุดไว้รอจุดไว้รอเลยเพื่อน
อยู่ได้รอไม่น่าได้ยินเสียงปะ
ไหนวะ
อยู่ด้านบนปะวะ อยู่ด้านบนนี่ของเต็มเลยนะ
เออ
ไอพี่มันเราเราต้องอ้อมมาทางเนี้ยแล้วก็ล่อมันลงมา
อันนี้ Come on come on come on baby
น่ะ ได้ยินเสียงปะ
ให้คุกกี้ทำนายกัน
นี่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 ฟิล์มมันอยู่นี่ ข้างหน้า
จุดไฟเลยนะ
เออ พอมันวิ่งมาปั๊บมึงก็ปา molotov ใส่มันนะกูจะตอดมันก่อน
เออ ต่อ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 ได้
หนึ่ง เอ้
โดน
ยมาดิครับ
เฮ้ยติดไฟ
มีมันมาแล้ว
เฮ้ย
ฟิล์มฟิล์มตัวใหญ่ข้างหลัง มึงจัดการตัวน้อยไป กูบล็อกเป็นตัวใหญ่
ได้ได้
reload ฟิล์มฟิล์มตัวใหญ่ไปหามึงถอย
เอาอีกแกนะ <laughs> ชิมหาแต่กูนะ
เฮ้ย
แต่แต่
ลองตัวน้อยดิพี่ฟิล์มตัวใหญ่มา
กูเอา ขวย
ถอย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 
มันจะล่ำกูอย่างเดียวเลยเว้ยเต้นเต้นเต้นเลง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 
มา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 
เดี๋ยวกูอันนี้เองกูรอให้กูรอให้ เออสวยสวยสวย
โอ้มา เฮ้ยธนูไอ้นี่หมดแล้วไอ้สัตว์ทีม
อ้าวกูว่าอยู่ใครตีกูด้วย
โอ้ยโอ้ยมันมาแล้ว
เต้นเต้นไปครับไปครับ
มันมาแล้ว มันมาหากู มันเล่นตัวแครี่
เล่นกูละมันจะเล่นกูละ
โอ้มันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว
มันหัวล้อมึงอะ
หัวเราะกูทำไมอะ ไอ้กรมป่าไม้
ไม่โดนนะเวน อย่าอย่า เต้นเต้นครับครับเต้นเต้นรีบครับเพื่อน
เอาไม่ได้แล้วเอาไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยต้องโมโลทอฟแล้วจังหวะนี้
เออเออเอาดิ
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มวิ่งรอบวิ่งรอบไว้ ตัวน้อย
โอเคเดี๋ยวกูเอาไอ้ที่นี้ก่อนดูคนป่าตัวใหญ่นะ
อ๋อไอ้เหี้ยป่ามืดดิครับ
เดี๋ยวละ อ่าเดี๋ยวกูอันนี้มันเองรอให้
เฮ้ยมาดิ
เอ้ย
ไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ปาดเนี่ย ปาดปาด ปาดปาด ปาด
ตายปะตาย
ปาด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 นี่ปาด
เอ้ย โอ้โห
ตาย
พวกเราเก็บธนูครับ เยอะเหลือเกินปักตรงตัวมันเลย
เออ ได้เกาะมาอะไรไอ้เหี้ย
<laughs>
ดีนะหน้าไม่เท่ากันนี่
เสบียงผมเยอะ
เออ ตัดหัวมันไปทำไมได้ก่อนเหี้ยกูถาม
โอ้ไอ้เหี้ยตีกู
เอาเหรอเอาไอ้เหี้ยมึงจะเข้าใกล้กูทำไมอะเอานกนก
นี่นกนี่นก
เอานก ไปเอาไปเผา
เฮ้ยถ้ากูยิงธนูใส่กวางกวางมันใจนี่วะ
เออเออติดไฟดีก่อนติดไฟลองลอง
เออกูติดไฟวะเอ้ยแต่ แอลกอฮอล์ผมมันอยู่นู่นหมดเลยอะเออช่างมัน ไอ้ไอ้
เฮียก็บ่มี
ไอ้สองคนนี้ก็ไอ้สองคนนี้ก็ถือ
เฮียจริง
เยี่ยมของแก
เหี้ย เอาด้วยเอาด้วย
เฮียห่างกันเด่นเฮียห่างกันเองเฮียต่างขานี่
เอาด้วยเอาด้วย
เอาเหี้ยปัน
อย่าตบอย่า
เฮียเก่งเฮียเลยเฮีย
ความเหี้ย หางแม่งหายไปด้วยเอ้ย
เฮียตะบัดหาง
อย่าเหี้ยบล็อกไม่ได้สัสให้เกียรติน้องหน่อยน้องน้องก็สะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะพี่ข้างหลัง
หลัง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 เอาเหี้ยตบเอาเหี้ยเอาเหี้ยลุมตบ
ไอ้ไอ้เฮียตบมันเฮียเฮียตบมัน
เอาเหี้ยลุมตบเอาเหี้ยลุมตบ
ไอ้เฮียตบเออ
เออลุมเหี้ยลุมตบ
โอ้โห
เออเออ
เอ้ยเอ้ยเหี้ยลุมตบเหี้ยลุมตบ
เออ ไอ้เหี้ยหลายตัวเลยย้ายอ่ะ
หลายตัวเลย
อุ้ยอุ้ย
ถอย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 
เฮียบล็อกไม่ได้
หน้าเอาเหี้ยมาตบเลยแบบเป็นไงล่ะเหี้ย
เออไอ้เด็ก
ไม่น่าเอาเหี้ยมาเล่นเลย มึงมึงแค้นกูใช่ไหมตัวเหี้ยไอ้สัส
กูบอกแล้วอย่าให้เกียรติคนตายเนาะเฮ้ยเหี้ย
นัดนัดอย่าเพิ่งกดตายนะเว้ย
ไอ้ฟิล์มแล้วมันมีตัวเหี้ยอยู่ด้วย
แต่กูจะเลิกเล่นแบบนี้กูเหนื่อยแล้ว
โอเคโอเค
อย่าเดินสูอย่าเดินสู
แต่แต่นว่ายน้ำกลับบ้านเลยแล้วกัน
ไม่ไหวกับพวกมันแล้ว
อืม
เพลงดาบเหี้ย
อย่าเดินสู
จริงอ่ะเหี้ยเหี้ยจริงๆโอ้โหเหี้ยหลายตัวเหี้ยหลายตัวนะเว้ย
อยาก อยากลองเล่นมาก
เหี้ยหลายตัวนะเว้ยนัดนัดนัดเหี้ย เฮ้ย
เข้ามาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ โอ้กูโดนอีกแล้วโอ้
โอ้ยโอ้ยชิมิงชนกูกระเด็นเลยกู
เอ้าเจออะไรกันอะ
ไม่ไม่ไอ้นัทมันขึ้นไปบดไงบนบกไงไอ้เหี้ย
เออ
นั่นมันอยู่กันสี่ห้าตัวเลยเวง
ที่นี่
เนี่ยแต่ไปช่วยมันดิ
ช่วยอะไรกูโดนไอ้คนป่าลุมล้อมเลย
เนี่ยกูก็โดนเหมือนกันเนี่ยไอ้วีน สู้ไงเนี่ย
สู้ได้ง่ายๆ
ยังไงครับ
แต่หาจังหวะ เอ้า เฮ้ย พวกเหี้ย เอ้าพวกมึงเมากันเหรอเนี่ย
เมาน้ำฝนนี่
โอ้ยมาตีกูได้ไงวะ
มันมันเยอะไหมตรงมึงอ่ะนัด
เยอะเยอะเยอะสี่ตัวเยอะ
ไม่รู้เลยกูดาว กูได้ละ
ไปไปไปไอ้เหี้ย
กูจะตบปากมัน
อ๋ออีกแล้ว
นัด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 เดี๋ยวกูคุมกันให้
เอาตัวเหี้ย
ลงลงน้ำไปลงน้ำ
เอาไม่ใช่
ลงลงลงแล้วลงแล้วน้อง
โอเคโอเคโอเค เชี่ยไม่ใช่อะไรหรอกไอ้เหี้ยน่ารำคาญชิบหายเลยเด้อ
กูเจอละกูเจอมุมให้มันพุ่งมาแล้วมันจะตกน้ำแล้วเพื่อน
เออ
มา อยู่นี่กูอยู่นี่ไง เอ๊ะมานี่ มานี่กูอยู่นี่พุ่งมาดิยืนทำไมเรา
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวกูอันนี้ให้
เอ้ามึงยืนกูเข้านะ
ลงน้ำแล้ว <laughs> สูตรลับกระชับมิตร <laughs> ไอ้เหี้ยไปแล้วกู ไอ้เต้นสูตรลับกระชับมิตรกันกับมันดีกว่า
หลุมหลุมโสมหลุมโสม เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าพวกกูได้จังหวะแล้วไง อ่ะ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 
มึงพูดเลยนะลุงโทมเหรอ
ใช่กูลุมตัวมันละ ตายไปแล้วตัวนึง
ขอกำลังเสริมหน่อย
เหี้ย เป็นเป็นถอยถอย
ลุมลุมโซมเอาเหี้ยเอาเอาเหี้ยฟาดหาง
เหี้ยต
ไอ้เหี้ยฟาดหาง อุ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยนี่มันกิ้งได้
เหี้ยตบหน้ากู เหี้ยตบหน้ากูสะบัดเลยเหี้ย
แต่ตีกู
อุ้ยว้าวอุ้ยเต่าไอ้สัส
ไม่นะดาวอีกแล้ว
โอ้ยก็
ไปชูมันไปชูมันไอ้เหี้ยนี่ล้ม
เล่นเพลงดาบ
เพลงดาบอีดอกเนี่ยไอ้เหี้ย
เพลงดาบอีเหี้ยเด้สัส กลับบ้านกลับเมืองกลับบ้านกลับเมือง
กลับบ้านกลับเมืองเถอะครับ ใช่ปะนะ
อะไรอ่ะ
เตือนกูจะจบคลิปละเตือน มากูจบคลิปให้
อ้าวว่ะ
กูจบคลิปให้
ก็ก็ก็จบแล้วไงเออจบแล้ว
ก็ ก็ก็ก็
ก็ก็จบแล้วไง
ก็เอ้ยทำไมหน้ามันมึง
นี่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 ดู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 เนี่ยเนี่ยของดีมึงรู้ไหมเนี่ย
ก็จบแล้ว นี่ไอ้ของเหี้ยกูไปเอ้าไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
เอ้าใครใครขโมยเชี่ยกู
เออใครเอาเหี้ยกูไปวะ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยกูคืนมา มึงเอาไปทำไม <laughs> ไอ้เชี่ยตบปากแม่งเลย
มองทางนี้
ไหนมึงอยู่ไหน
พวกมึงอะมองทางนี้
เฮ้ยเดี๋ยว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 เออ
ไหน
มองทางนี้
ทำไมวะ
ไหนวะ
อ๋ออยู่เนี่ย
กูจะจบคลิปให้ กูจะจบคลิปให้เองโอเคไหม ชอบกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์นะ
เออ
แล้วก็กดซับสองที <laughs> กูไปแล้วไอ้
ไอ้เหี้ย
เจอกันเจอกันกูไปแล้วกูไปแล้ว
เหี้ยบินได้นี่ เหี้ยลอยจากฟ้านี่ดูไว้
นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่ไงล่ะอ้า
โอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย